ใครคุยอะไรก็ได้
น้ำ ตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตูดมันดิ
มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยคราวเนี้ย
มันขึ้นทำไมมันก็ขึ้นได้อยู่แล้ว
มันกินยากไง มันกินยากไงมันไม่มันแบบมัน ตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะ นู่นตรงนู้นมา
เก็บถาดนี้ไว้ให้มันเลย
กี่วันแล้วแหละมันไม่กินข้าวเนี่ย
โอ้โหนอนได้ยังไงปั๊มลมขนาดนี้
ได้หอพักไม่ดี
ฮะ
หอพักเหลือไม่ดีตามเลย
แมวหลง เอามึงจะมากินถ้วยกูทำไมนู่น เออ นั่นมานี่เร็วเร็ว มานี่ ไปเดินไป มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว มา เออ มามาเร็ว มานี่ มานี่ เร็วเร็ว
เอาแก้วอีกแล้วเหรอ
มานี่มานี่ เดินมา
มีบ้านเป็น มีบ้าน
เดินมา เร็วเร็ว
เหนียว ไปพอดิ ตัวเมีย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
เด็กอยู่เลย
ตัวผู้
ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย อยู่ข้างนอกเดี๋ยวหมามันกัดเนี่ย
มันจะอะไรมันกลัวหมา
ใช่มันกัดแน่พวกนั้นน่ะ
ไม่รู้มันลอยมามันมาจากไหนเนี่ยไม่มีปลอกคอด้วย
มันเงียบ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 เงียบเงียบเงียบอยู่ กินข้าวไป กินข้าวไปกินข้าวไปเออกินข้าวไป กินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าว ไปกินข้าว ไปไปกินข้าวไป